นกป่าคือนกป่าไม่ใช่นกเลี้ยง ไม่ว่าจะเชื่องแค่ไหน มันก็ไม่ให้เราไปใกล้นิดนึงมันก็จะบินหนี มีบางตัวที่เชื่องมาก เราสามารถเข้าไปใกล้ห่างกันประมาณวาเศษๆมันก็ยังไม่บินหนี แต่ถ้าเราเข้าใกล้กว่านั้นมันก็จะบินหนี รู้สึกเพลิดเพลิน เอาข้าวโพดมาให้นกมากิน อย่างน้อยมีนกสามชนิดที่กินอาหารที่ตั้งไว้ มีนกกระจอกแล้วก็นกหัวจุก นกเลี้ยงควาย บางวันก็มีนกเขาด้วย มีนกประมาณสี่ชนิดที่มากินอาหาร กินข้าวโพด กินกล้วยที่ตั้งไว้ ผมเป็นคนชอบนก จะมีนกสองชนิดที่มากินอาหารตลอดเวลา คือนกหัวจุกกับนกกระจอก นกกระจอกกับนกกระจาบเห็นเป็นนกชนิดเดียวกัน ถ้าดูในอินเทอร์เน็ตบอกว่านกกระจอกมีอีกชื่อหนึ่งว่านกกระจาบ ก็เห็นเป็นนกชนิดเดียวกันแต่มีสองชื่อ ไม่เห็นแตกต่างอะไรเลย ไม่รู้จริงๆ ทำไมมีสองชื่อนกชนิดนี้ ทั้งๆ ที่รูปร่างลักษณะทุกอย่างเหมือนกันเลย บางครั้งก็เรียกว่านกกระจาบ บางครั้งเรียกว่านกกระจอก ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ